สวัสดีค่ะ วันนี้อิมก็จะมาชวนคุยเรื่องปรัชญาอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเหมือนกับคราวที่แล้วคือไม่มีบันทึกอะค่ะ อิมก็จะพูด สดๆไปเรื่อยๆ ทีนี้หลังๆมานี่อิมก็ชักจะติดลมละคือ ไม่ต้องมีบันทึกอิมก็โซโล่พูดโซโล่ได้นะคะแต่ก็ยังพูดไม่ค่อยชัดเหมือนเดิมก็ต้องฝึกอีกเยอะค่ะ ไม่รู้ว่าที่พูดไม่ชัดเพราะว่า อ้วนแล้วมีแก้มใหญ่แล้วเนื้อแก้มเยอะมันเลยไปเบียดเวลาเปล่งเสียงออกมาเลยพูดไม่ชัดเลย ก็ถ้าผอมอาจจะพูดชัดก็ได้ค่ะ อันนี้จริงหรือเล่นนี่ก็ไม่รู้ค่ะพูดทีเล่นทีจริงค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะก่อนที่มันจะ ไปเรื่อยยาวกว่านี้วันนี้อิมจะมาชวนคุยเรื่อง ปรัชญาว่าด้วยความจริง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ผ่านการ์ตูนเรื่องคินดะอิจิกับโคนันนะคะ สำหรับคนที่เคยอ่าน Manga ที่เป็นคินดะอิจิกับโคนันแล้วก็จะรู้ว่า เขาก็จะมี คำพูดของตัวเอกก็คือคินดะอิจิกับโคนันชอบพูดว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวหลังจากที่จะสืบสวนอะไรสักอย่างแล้วก็ เพื่อที่จะได้ไขปริศนาของฆาตกรรมทั้งหลายนะคะค่ะ แต่ทีเนี้ยไอ้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวมันเกี่ยว กับเรื่องคินดะอิจิ โคนันนี่มันไปเกี่ยวกับ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นเรื่องของสิ่งจริงแท้ยังไง อิมก็จะมาพูดเนี่ยค่ะ ส่วนเรื่องละเอียดปลีกย่อยของโคนันกับคินดะอิจิเดี๋ยวอิมจะเอาไปไว้ท้ายๆนะคะจะไป spoil นิดๆหน่อยๆช่วงท้ายๆค่ะ เรามาพูดถึงไอ้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก่อนในเรื่องนี้ก็ มันมีความหมายค่ะหมายถึง ความจริงของ เหตุการณ์ฆาตกรรมมันก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวมันถึงจะได้แบบชุดคำตอบที่ถูกต้องอย่างเดียวคือว่าใครเป็นผู้ฆาตกรรมและเหตุการณ์มันเป็นยังไงอันนี้ค่ะที่มันเป็นความหมายของความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวก็คือพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ซึ่งมันก็ค่อนข้างถูกต้องกับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวในทางปรัชญาก็คือในทางปรัชญาหรือไม่ว่าจะเป็นลัทธิศาสนาหรือของพุทธเองหรือศาสนาอื่นๆเองก็จะเชื่อเรื่องของความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวแต่ทีเนี้ย ถ้าไม่ได้มาทางศาสนาหรือปรัชญาแต่เป็นมนุษย์ทั่วไปก็ทุกวันนี้คนเราแยกแยะความจริงกับความคิดไม่ค่อยออกค่ะ เราจะสังเกตว่าวาทกรรมหรือคำพูดใน Facebook หรือออนไลน์เนี่ยมักจะชอบเอาความคิดกับความจริงมาทับซ้อนกันจนนึกว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองคิดกลายเป็นความจริงซึ่งไม่ใช่นะคะมันเป็นปัญหาของการแยกแยะของมนุษย์ในทุกวันนี้มากๆและที่เราจะต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่เข้าใจกันก็เนื่องจากความคิดกับความจริงนี่มันมีปัญหากันอยู่ เราต้องมาพูดถึงว่าอะไรคือความคิดก่อนและอะไรคือความจริง สิ่งที่เราคิดเนี่ยค่ะ อย่างเช่น อิ่มคิดว่า อิ่ม อยากจะไปที่ ห้างเนี่ยคิดค่ะ เนี่ยอิ่มคิด ส่วนความจริงที่เกิดนั้นคือ อิ่มขี่รถไปที่ห้าง นั่นคือความจริง ดังนั้นความจริงมันหมายถึงเหตุการณ์ค่ะ ความจริงคือเหตุการณ์ค่ะ ส่วนสิ่งที่เราคิดอยู่ เป็นความคิดนะคะ อย่าเอามาปนกัน คือต้องแยกแยะตรงนี้ให้ได้ แล้วทีเนี้ยคุณจะไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้ชีวิตละ การดำรงชีวิตของเราทุกวันนี้ไอ้เรื่องความคิดกับความจริงเนี่ยจะมีปัญหากันอยู่ เพราะความคิดมันย่อมมีคติและความอคติอยู่ แต่ในขณะที่ความจริงซึ่งมันเป็นเหตุการณ์จริงแท้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย มันจะไม่มีอคติของมัน คล้ายๆกับกล้องวงจรปิดค่ะ ถ่ายภาพคนร้ายได้เหตุการณ์ฆ่ากันหรือเกิดอะไรขึ้นยังไง คือกล้องวงจรปิดบอกความจริง ในขณะที่พยานจะบอกความคิดตัวเอง ซึ่งอาจจะมีทั้งความจริงและ แต่งเติมเสริมแต่งเข้าไปเงี้ยค่ะ อันนี้แหละเราต้องแยกแยะความจริงกับความคิด ตอนนี้คุณแยกแยะได้ตามอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อันนี้เราต้องไปหัดแยกแยะด้วยนะคะ เรื่องความคิดกับความจริงนี้อิ่มอยากจะบอกน้องๆ หลายๆคนด้วยยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่ คุณต้องแยกแยะความจริงกับความคิดให้เป็นแล้วคุณจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นอ่ะ เรามาต่อกันด้วยของเหตุผลของความจริงเป็นเพียงหนึ่งเดียวในทางของศาสนาบ้าง ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวในทางศาสนานี้ ถ้าทางพุทธเราพูดถึงพุทธก่อนแล้วกัน จะหมายถึงปรมัตถธรรมก็คือความจริงสูงสุดในทางธรรมคือระดับจักรวาล ซึ่งจะไปตรงกับของคริสต์และอิสลามตรงที่ความเชื่อในเรื่องพระเจ้าค่ะ ซึ่งเขาจะเชื่อกันว่าเป็นสิ่งจริงแท้ เนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งเดียวคือในระดับจักรวาลนี่คือ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวจริงคือผู้ที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่งและการที่เราเชื่อมต่อกับมนุษย์และสรรพสิ่งทั้งหมดที่มีความเชื่อมโยงกันอ่ะเราก็คือหนึ่งเดียวกันกับพวกเขา เนี่ยค่ะ อันนี้แหละที่เรียกว่าระดับความจริง เป็นเพียงหนึ่งเดียวคือระดับของปรมัตถธรรมค่ะ แต่ความจริงในระดับของโลกก็คือของสสารวัตถุเขาจะเรียกว่าสภาวะสัจจะหรือความจริงในระดับของโลกค่ะ ในระดับสัจจะแต่ไม่ใช่ไปถึงระดับจักรวาลที่เราจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น ที่เราเคยคุยกันเรื่องลูซี่ว่าลูซี่บรรลุได้ในระดับ 100% ที่จะสามารถเห็นทุกสรรพสิ่ง คืออันนั้นมันเกินความสามารถของการเป็น body ละ เพราะว่าจิตของลูซี่นี่ควบคุมความเป็นไปของร่างกายทำให้สามารถใช้สมรรถภาพของสสารของตัวเองเนี่ยได้เต็มที่ ดังนั้นนางก็จะเห็นทั้งคลื่นแสงคลื่นเสียง เห็นทุกอย่างได้ยินทุกอย่าง คือสิ่งที่ต้องใช้ภาษาทั้งหมด และสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปหรือสัตว์ทั่วไปมองไม่เห็น ซึ่งอยู่ในภพอื่นคือลูซี่สามารถเห็นได้ อันนี้คือเขาเรียกว่าความจริงแท้ในระดับปรมัตถธรรมนะคะ แต่ความจริงแท้ในระดับสัจจะก็เช่นว่า เราเนี่ยค่ะเราก็ใช้ชีวิตไปเราเปิดพัดลมอันนี้ก็เป็นความจริงในสภาวะสัจจะเราเปิดทีวีเป็นความจริงในสภาวะสัจจะคือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่ะแต่ไม่ใช่ความคิดไงคะเพราะความคิดถ้าเราคิดว่าฉันจะเปิดพัดลมแต่เราก็นั่งอยู่เฉยๆความจริงคือเรายังนั่งอยู่เฉยๆเราไม่ได้เปิดพัดลมแต่ความจริงนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเปิดพัดลมเลขหนึ่งอันนี้เรียกว่าความจริงที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราแค่นั่งเฉยๆแล้วเราก็คิดว่าฉันจะเปิดพัดลมฉันจะเปิดพัดลมนั่นคือความคิดแต่ความจริงที่เกิดขึ้นคือคุณนั่งอยู่เฉยๆคุณยังไม่ได้เปิดพัดลม อันนี้พอจะฟังทันไหมคะเวลาอิ่มพูดติดลมอิ่มจะเริ่มพูดเร็ว หลังๆมาสังเกตว่าเวลาอิ่มจะคุยเรื่องปรัชญานี่อิ่มจะเริ่มพูดเร็วขึ้นเพราะว่าเริ่มติดลม คือเริ่มมีความแบบเชี่ยวชาญในการ พูดขึ้นก็จะเกิดความมั่นใจเงี้ยมันก็จะเลยจะติดลมแล้วพูดเร็วขึ้นเดี๋ยวอิ่มจะพยายามให้ช้าลงอะ ในทางพุทธมีสองอย่างสภาวะสัจจะและปรมัตถสัจจะ ดังนั้นคุณก็จะแยกแยะได้แล้วว่า สภาวะสัจจะคือความจริงระดับสสารวัตถุ หรือความจริงที่เกิดในโลกแล้วก็เอกภพเราเนี่ยค่ะเพราะเอกภพเรานี่มันจะเป็นในลักษณะของสสารนะคะ ดังนั้น แต่ส่วนของความจริงระดับปรมัตถสัจจะนี่คือทุกๆภพอะค่ะ ทุกๆภพแม้แต่กระทั่งภพที่เรามองไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่าแต่เขาก็มีอยู่ของเขาจริงเนี่ยอันนี้แหละเรียกว่าความจริงแท้หรือในระดับที่เราจะกลับไปเป็นพระเจ้าอีกครั้งซึ่งก็คือตรงกับความเชื่อของคริสต์และอิสลามตรงที่ว่าความจริง สิ่งจริงแท้คือพระเจ้าคือความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวอันนี้คือความจริงในระดับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะไม่ใช่ความจริงจะมีอยู่หลายชุดนะคะ อย่าไปคิดว่าความจริงมีหลายชุดค่ะความจริงไม่ได้มีหลายชุด ความคิดคุณมีหลายชุดได้ไม่งั้นคุณแย่แน่ถ้าคุณจะมาคิดว่าความจริงมันมีหลายชุดไม่ได้หรอกค่ะอันนั้นเรียกว่าความคิด ความจริงให้เรามองอยู่ในสถานะของเหตุการณ์อย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอันนั้นแหละคือความจริงส่วนถ้าคุณคิดไปเองนั่นน่ะคือความคิด แยกแยะเป็นแล้วเนาะ เอามาพูดต่อเรื่องของ พุทธจะมองเห็นง่ายขึ้นไปก็เพราะว่าเขาแยกความจริงในระดับสภาวะสัจจะกับปรมัตถสัจจะก็ตรงเนี้ยเห็นไหมคะเวลาอิ่มพูดนี่พอเราแยกตามพุทธเราจะเริ่มเห็นชัดแต่คนไม่ได้ศึกษาก็จะไม่รู้ต่อไป ดังนั้นให้จำไว้ว่าความจริงในระดับสภาวะสัจจะก็คือสิ่งที่เราใช้ชีวิตในโลกอย่างเช่นอิ่มขี่มอไซค์นี่คือความจริงว่าเหตุการณ์คืออิ่มขี่มอไซค์ให้จำไว้ว่ามันคือเหตุการณ์ค่ะ แต่ส่วนความจริงในระดับของ ปรมัตถสัจจะหรือสิ่งจริงแท้ความจริงเป็นเพียงหนึ่งเดียวนั่นหมายถึงความจริงในระดับของทุกๆภพเลย ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์เช่นกัน เราต้องให้มองความจริงเป็นในลักษณะของเหตุการณ์นะคะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณคิดอะไรก็ต้องแยกก่อน อันนี้ความคิดนะ อันนี้ความจริงนะ ดังนั้นเวลาคุณทะเลาะหรือว่าคุณเถียงหรือดีเบตกันเนี่ย ดังนั้นให้พูดว่ามันคือชุดความคิดค่ะ อย่าไปบอกว่าอันนี้ของฉันคือความจริง คนนี้ก็ความจริง คนนั้นก็ความจริง เอาทุกคนจริงหมด แต่มันมาขัดแย้งกันเอง ความจริงมันจะขัดแย้งกันไม่ได้หรอกค่ะ ใช่ไหมคะ ความคิดเท่านั้นแหละที่จะขัดแย้งกันได้ ความจริงมันขัดแย้งกันไม่ได้ เช่นกล้องวงจรปิด มันเสนอภาพคนร้ายกำลังฆ่าคนอยู่ คุณจะเอาชุดความจริงไหนอีกอะมันก็มีอยู่ชุดเดียวว่าภาพมันจับได้ว่าคนร้ายคนนี้กำลังฆ่าคนเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้นะ มีการต่อสู้กันก่อนสุดท้ายตำรวจมาจับ อันนี้คือภาพชุดของความจริง ซึ่งมันมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ แต่อย่างชุดความคิดพยานก็อาจจะบอก แตกต่างกันไป แต่ มันก็อาจจะมาสรุปรวมได้ว่าคนเนี้ยคือคนที่ฆ่าคนนี้ตายนะ แน่นอนว่าความคิดมันสามารถทำให้เราสรุปความจริงได้ แต่ความคิดมันก็คือความคิดส่วนความจริงนั้นคือความจริงค่ะ ให้จำไว้ว่าความจริงนั้นคือเหตุการณ์ค่ะ อย่าเอาไปปนกันค่ะ โอเค ตอนนี้เราพูดจบละเรื่องของ ความจริง ทีนี้เรามามองเรื่องของโคนันกับคินดาอิจิต่อ เห็นไหมคะ เวลาอิ่มพูดติดลมนี่ไป 11 นาทีละ เลยแค่ 4 นาที อิ่มพยายามจะไม่พูดเกิน 15 นาทีต่อตอนนะคะ คินดาอิจินี่อิ่มเคยอ่านเป็นมังงะ สมัยเด็กๆแล้วค่ะ คินดาอิจินี่จะเป็นนักสืบวัยรุ่นมัดผม ผมยาวๆนะคะ ต่อมานี่พออิ่มขึ้นม.ปลาย ก็โคนันก็เริ่มดังละ เราก็ติดเป็นมังงะก่อน เป็นมังงะก่อนที่จะไปดูเป็น animation นะคะ มังงะแปลว่าการ์ตูนที่เป็นหนังสือค่ะ คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกหนังสือการ์ตูนว่ามังงะ การ์ตูนในหนังสือว่ามังงะ ส่วนไอ้การ์ตูนที่เคลื่อนไหว ได้ในทีวีเขาเรียกว่าอนิเมะนะคะค่ะ โคนันก็คงจะแตกมาจากคินดะอิจิเนี่ยแหละ เพราะว่าไอ้คำว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนี่อิ่มได้ยินมาตั้งแต่มันเป็นคินดะอิจิแล้วอะ แล้วทีนี้โคนันนี่พอโตขึ้นมาหน่อยนึงอิ่มอ่านแล้วคือติดมากเลย ตอนนั้นอ่านแบบอ่านเยอะมากเลยค่ะ หลายหลายสิบเล่มเลยอะแล้วมันก็เยอะด้วย เรื่องของโคนันก็คือผู้ชายเด็กผู้ชายวัยรุ่นนะคะเป็นนักเรียนมันก็ประมาณว่าโดนให้ จับกรอกยา ทดสอบบางอย่างกลายเป็น ตื่นมาอีกทีร่างกายกลายเป็นเด็กตัวเล็กไปเลย ดังนั้นโคนันจึงมีอยู่2เวอร์ชันคือเวอร์ชั่นของวัยรุ่น เด็กวัยรุ่น high school กับ หรือเด็กวัยรุ่นมัธยมกับเด็กประถมตัวน้อยๆอะค่ะ แต่คำว่าโคนันเนี่ยผู้เขียนเขาก็อิมเคยไปอ่านมานานแล้วค่ะว่าผู้เขียนเขาต้องการให้ ชื่อของเซอร์อาเธอร์โคนันดอยที่เขียนเรื่องเชอร์ล็อกโฮมค่ะเชอร์ล็อกโฮมนี่อิมก็ติดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กประถมอ่านไปหลายตอนเหมือนกัน เซอร์อาเธอร์โคนันดอยเป็นนักเขียนเรื่องเชอร์ล็อกโฮล์มโคนันก็มาจากชื่อของเซอร์อาเธอร์โคนันดอยนะคะคือโคนัน เนี่ยค่ะค่ะ เซอร์อาเธอร์โคนันนะคะโคนันดอย ก็เลยมาเป็นชื่อของโคนันค่ะ พอมาถึงตอนนี้อิมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีตอนจบหรือยังเพราะว่า เห็นมันก็เป็นเด็กมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ บางทีบางเวอร์ชั่นเห็นดูในอนิเมะก็เป็นช่วงวัยรุ่นสืบก็มีแต่ว่าก็ยังไม่ถึงตอนจบสักทีเขาก็คงจะยืดเยื้อ ให้เราดูไปเรื่อยๆเป็น10-20 ปีต่อไปเรื่อยๆค่ะเพราะนี่ก็อ่านมาเป็น20 ปีแล้วมั้งคะ อ่านมา20 ปีแล้วค่ะเรื่องยังไม่จบเลยโคนันเนี่ย แต่ก็สนุกดีค่ะเพราะว่าเวลาจะไขปริศนาอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะ ยิง ยาสลบ จนคอของ ตำรวจที่เป็นพ่อของนางเอกก็คงจะพรุนค่ะเป็นรูหมดค่ะก็ถ้าใครอยากจะรู้ว่าโคนันสนุกแค่ไหนก็ลองไปหาอ่านดูสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านนะคะ ส่วนสำหรับคนที่เคยอ่านแล้วก็คงจะรู้ว่าโคนันเป็นยังไงสนุกแค่ไหนมันจะมี การสืบสวนยังไงคดีฆาตกรรมอะไรบ้างอยู่ในห้องปิดห้องลับอะไรของเขาฆาตกรรมในห้องปิดตายอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ นั่นแหละ ก็เป็น อิมว่ามันน่าจะแตกมาจากเรื่องคินดะอิจินั่นแหละไอ้คำว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเนี่ย ค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจึงสรุปเรื่องของความจริงไว้อย่างนี้นะคะแยกแยะให้ออกกันค่ะ คือจะได้ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตคือแยกชุดความคิดออกจากความจริงให้ได้ก่อน จากนั้นชุดความจริงก็ต้องมาแยกอยู่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้ความจริงทางโลกคุณก็ต้องยอมรับของการเป็นสภาวะสัจจะคือความจริงในระดับสสารเพราะตอนนี้เราอยู่ในเอกภพของสสารค่ะภพมันมีจำนวนมากนะคะไม่ใช่มีแค่เอกภพเราเท่านั้นจักรวาลมันเยอะกว่าที่เราคิดค่ะอย่าไปคิดว่ามีแค่นี้ ส่วนความจริงในระดับปรมัตถ์สัจจะก็คือความจริงแท้ระดับจักรวาลเนี่ยมันครอบคลุมไปทุกภพเลยนั่นคือเหตุการณ์ของทุกภพเอาเป็นคำง่ายสุดก็คือพระเจ้านั่นแหละค่ะการเข้าถึงสภาวะธรรมที่แท้จริงก็คือการเป็นพระเจ้าหรือสิ่งจริงแท้แหละ คือเป็นผู้ก่อกำเนิดทุกสรรพสิ่งอะไรเงี้ยนะ ค่ะ งั้นวันนี้เราก็คุยกันเรื่องของความจริงจบลงเท่านี้ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ชวนมาฟังนะคะชวนคิดตามชวนวิเคราะห์แล้วก็ถ้ามีอะไรเห็นแย้งก็ลองคุยมาก็ได้ค่ะ คือถ้ามีอะไรที่อ้างอิงก็ลองพูดมาก็ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อิ่มคิดเองทั้งนั้นเลยดังนั้นก็ใครอยากจะแย้งก็ได้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มาฟังกันนะคะสวัสดีค่ะ